ครั้งนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เทคนิคการถอด square root อย่างง่าย เอาทศนิยมตำแหน่งเดียวนะครับ เรามาลองดูกันทำกันได้ง่ายๆเลยครับ ก่อนที่จะมาถอด square root กัน เรามารู้จักชุดจำนวนยกกำลังสองที่ควรจะจำกันให้ได้ก่อนนะครับ มีอยู่ทั้งหมด แปด ตัวที่จะต้องจำให้ได้ สิบเอ็ด ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิบสอง ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สิบสาม ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า สิบสี่ ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก สิบห้า ยกกำลังสองเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า สิบหก ยกกำลังสองเท่ากับ สองร้อยห้าสิบหก สิบเจ็ด ยกกำลังสองเท่ากับ สองร้อยแปดสิบเก้า และ ยี่สิบห้า ยกกำลังสองเท่ากับ หกร้อยยี่สิบห้า จำกันให้ได้นะครับ แปด ตัวนี้นะครับ จะทำให้เราสามารถที่จะถอด square root ได้ง่ายขึ้นไวขึ้น แล้วก็ยังสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กับบทพีทาโกรัสในครั้งต่อไปได้อีกนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวแรกเลยครับ square root ยี่สิบห้า ใครๆก็รู้ว่าสามารถถอดออกมาได้ลงตัวเป็นจำนวนที่เลขที่ลงตัวนะครับ ก็คือ ห้า นะ จริงๆมันเป็นบวกลบห้า แต่เนื่องจากว่าเราไม่ได้หารากที่สอง เราจะถอด square root เพราะฉะนั้นเราจะตอบเป็นค่าบวกค่าเดียวนะครับ ตัวที่สองนะครับ square root สี่สิบเก้า ก็เช่นเดียวกันครับ สามารถที่ถอด square root ออกมาเป็นจำนวนที่ลงตัวได้ก็คือ เจ็ด เพราะ เจ็ด ยกกำลังสองก็ได้ สี่สิบเก้า นะครับ ต่อมาถ้าเราไปเจอ square root ยี่สิบแปด อันนี้แหละครับเป็น square root ที่ถอดออกมาแล้วได้ตัวเลขที่ไม่ลงตัวละเราจะทำอย่างไรเราจะหาคำตอบได้อย่างไรมาดูวิธีการของเรานะครับ ตัวนี้เราก็มองตัวที่มีค่าใกล้เคียงกับ ยี่สิบแปด ที่ยกกำลังสองแล้วนะครับ ใกล้เคียง ยี่สิบแปด ก็คือ ห้า ห้า ยี่สิบห้า เพราะถ้า หก หก สามสิบหก มันเกิน เกิน ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นเราเอาแค่ ห้า นะครับ ก็จะกลายเป็น ห้า แล้วก็เราเอา ยี่สิบแปด เนี่ยมาตั้ง ลบด้วยตัวตะกี้ ห้า ห้า มันได้ ยี่สิบห้า เอาผลตะกี้ที่เรายกกำลังสองเนี่ยมาลบเพื่อหาผลต่างมันนะครับ แล้วก็เอา สอง คูณจำนวนตัวเลขที่ได้ข้างหน้านี้นะครับ มาเป็นตัวหารนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น ห้า แล้วก็ ยี่สิบแปด ลบ ยี่สิบห้า ก็จะเหลือแค่ สาม ส่วนด้วย สิบ ก็จะได้คำตอบออกมาแล้วว่า square root ยี่สิบแปด จะได้ออกมาประมาณ ห้าจุดสาม ครับ ไหวไหมครับนะฮะวิธีของเรามาดูตัวต่อไปนะครับ square root สามสิบเก้า อีกแล้วเหมือนกันว่า หก หก มัน สามสิบหก เจ็ด เจ็ด มัน สี่สิบเก้า แสดงว่านี่ถอด square root มาได้ตัวเลขที่ไม่ลงตัวอีกแล้วนะครับ เราก็ต้องประมาณละดูนะครับ เราจะประมาณหนึ่งตำแหน่งนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ square root สามสิบเก้า ตัวที่ใกล้เคียงก็คือ หก หก สามสิบหก ได้ หก ครั้งก่อน เสร็จแล้วเราก็เอา สามสิบเก้า ลบด้วย สามสิบหก ที่เราได้ หก หก สาม หก ตะกี้เนี่ยนะครับ แล้วเราเอา สอง คูณ หก ข้างหน้านี่ครับ ได้เป็น สิบสอง เราก็จะได้ออกมาเป็น หก แล้ว สามสิบเก้า ลบ สามสิบหก ก็จะได้ออกมาเป็น สาม ส่วนด้วย สิบสอง ซึ่งเราตัดได้นะครับ สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสอง ก็จะได้ออกมาเป็นหกเศษหนึ่งส่วนสี่คราวนี้ไอ้เศษหนึ่งส่วนสี่เนี่ยเวลาทำเป็นทศนิยมก็เป็นที่รู้กันว่ามันคือจุดสองห้าเพราะฉะนั้นข้อนี้ได้ หกจุดสองห้า หรือ หกจุดสาม นั่นเอง นะครับคราวนี้เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูสักห้าข้อนะครับ เอามาดูตัวแรกเลยนะครับ square root ห้าสิบสี่ อืมไม่ลงตัวอีกแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรครับหก หก สาม หก เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า แปด แปด หกสิบสี่เกินครับได้แค่ใกล้เคียงที่สุดคือ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นได้เจ็ดก่อนเลยนะครับเจ็ดเสร็จแล้วก็เราก็เอาห้าสิบสี่ลบด้วยเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าตะกี้นี้นะครับแล้วก็เอาสองคูณเจ็ดข้างหน้าได้เป็นสิบสี่มาเป็นตัวหารเราก็จะได้ออกมาเป็นเจ็ด ห้าสิบสี่ลบสี่สิบเก้าก็จะได้ออกมาเป็น ห้า ส่วนด้วยสิบสี่ นะครับก็จะได้ออกมาเป็นเจ็ดจุดอ่าคราวนี้มาลองดูนะครับว่าถ้าตรงนี้มันครึ่งหนึ่งของสิบสี่มันเป็นเจ็ดใช่ไหมครับเจ็ดส่วนสิบสี่ได้หนึ่งส่วนสองแต่นี่มันไม่ใช่เจ็ดมันเป็นอะไรครับเป็นแค่ห้าเพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาแค่เท่าไหร่ครับต่ำกว่าห้าต่ำกว่าห้าก็ต้องเป็นประมาณมันต่ำกว่าเจ็ดมานิดเดียวก็น่าจะประมาณ เจ็ดจุดสี่ ครับข้อนี้ นะครับเราตอบแล้วนะครับว่า square root ห้าสิบสี่ถอดมาได้ประมาณ เจ็ดจุดสี่ ครับต่อมาข้อสอง หก root square root หกสิบหกนี่แปด แปดมันหกสิบสี่นะครับเก้า เก้า แปดสิบเอ็ดเกินแล้วเพราะน่าได้แค่แปดนะครับแปด แปด หกสิบสี่เราก็เอาหกสิบหกลบหกสิบสี่ส่วนด้วยสอง แปดเป็นสิบหกออกมาได้เป็นแปด หกสิบหกลบหกสิบสี่ได้สองส่วนสิบหกตัดออกมาอีกสอง หนึ่ง สอง สอง แปด สิบหกได้ออกมาแปดแล้วก็เศษหนึ่งส่วนแปดเราจะทำเป็นทศนิยมถ้าเราเติมจุดแล้วใส่ศูนย์ตรงนี้จะกลายเป็นสิบใช่ไหมครับแปดหารสิบได้แค่หนึ่งครั้งเศษสองมันน้อยมากนะครับเพราะนั้นได้เป็น แปดจุดหนึ่ง ครับ ต่อไปข้อสามครับ square root เจ็ดสิบห้านะแปด แปด หกสิบสี่ เก้า เก้า แปดสิบเอ็ดเกินได้แค่แปดครั้งก็จะได้เป็นเจ็ดสิบห้าลบด้วยหกสิบสี่ส่วนด้วยสองคูณแปดได้สิบหกก็จะได้ออกมาเป็นแปดคราวนี้เจ็ดสิบห้าลบหกสิบสี่นะครับก็จะเหลืออยู่สิบเอ็ด ส่วนด้วยสิบหก ก็จะได้ออกมาเป็นแปดจุด คราวนี้มาลองดูนะครับว่าถ้าครึ่งหนึ่งของ สิบหกนี่คือแปด นะครับถ้ามันเป็นแปดมันจะได้หนึ่งส่วนสองหรือ ศูนย์จุดห้า แต่คราวนี้มันไม่ใช่แปดสิครับมันเป็นเท่าไหร่ครับสิบเอ็ดแสดงว่ามันต้องเกินจุดห้าขึ้นมาหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับเกินจุดห้าขึ้นมาหน่อยก็น่าจะเป็น จุดเจ็ดได้จุดเจ็ดได้นะครับแปดจุดเจ็ดครับนะครับ ต่อมาข้อสี่ครับ square root แปดสิบสาม เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด เรารู้อยู่แล้วนะครับ ใส่เลยนะครับ เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด ก็เป็น แปดสิบสาม ลบด้วย แปดสิบเอ็ด ส่วนด้วย สองคูณเก้า ได้ สิบแปด ออกมาแล้วได้ เก้า แปดสิบสาม ลบ แปดสิบเอ็ด ได้ สอง ส่วนด้วย สิบแปด เราก็ตัดได้อีกนะครับ สอง หนึ่ง สอง สอง เก้า สิบแปด ก็จะได้ออกมาเป็น เก้า จุด คราวนี้ตัวนี้ถ้าเติมจุดใส่ศูนย์จะกลายเป็น สิบ เก้าหารสิบได้แค่ หนึ่ง ครั้ง เราก็จะได้ประมาณ เก้าจุดหนึ่ง ครับ ต่อมาข้อ ห้า นะ ข้อ ห้า ละ เอา สาม หลักบ้างนะ หลักร้อยบ้างนะครับ square root หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ ก็ต้องไปดูข้างบนแล้วละครับ ตัวเลขนะครับ สิบเอ็ด ยกกำลังสองได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิบสอง ยกกำลังสองได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตรงนี้เกินครับ ถ้าตัวนี้เกินแล้วก็เอาที่ใกล้เคียงนะฮะ ใกล้เคียงก็คือที่ไม่เกินนะครับ ก็คือ สิบเอ็ด ยกกำลังสองได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ก็แสดงว่าได้ สิบเอ็ด ครั้งตรงนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ลบด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วเราก็หารด้วย สองคูณสิบเอ็ด ได้ ยี่สิบสอง ก็จะได้ออกมาเป็น สิบเอ็ด แล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ได้ออกมาเป็น สิบสาม ส่วนด้วย ยี่สิบสอง นะฮะ คราวนี้เราก็จะได้ สิบเอ็ด จุดเท่าไหร่แล้วทีนี้ก็มาลองดูว่าถ้าตรงนี้มันเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเป็น สิบเอ็ด มันก็ครึ่งหนึ่งของ ยี่สิบสอง มันต้องเป็นจุดห้า แต่ข้อนี้เป็นเท่าไหร่ครับ สิบสาม แสดงว่าต้องเกินจุดห้ามาหน่อยนึงนะฮะ เกินมาหน่อยนึงก็เอาเป็นจุดหกครับนะฮะ จุดหกละ